คือพระของพี่เนี่ยคือมีเก๊แท้ปนกันแต่แท้สภาพนี้ไม่แพงแต่ผมคิดว่าพี่คงคิดว่าแพงแหละ มีสององค์เนี้ยแต่สึกหมดแล้ว คิดไว้กี่บาท ท่าทางจะตีแพงแน่เลย ท่าทางผมจะกลัวแล้วผมไม่กล้าถามต่อแล้ว ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ ผมรู้ว่ามีราคาในใจอยู่แล้ว คิดไว้กี่บาท
เออ เพราะว่าตกลงกันมาในครอบครัว
ตกลงในครอบครัวเท่าไหร่ บอกเลยฮะไม่ต้องเขินนะ
เขาบอกว่า800,000
พระขายได้หลักแสนต้นๆเพราะว่าสึกหมดเลยถ้าขึ้นจมูกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะอาจจะขายได้
อืม
4-5 แสน แต่พอนี่มันลื่นหมดเลยทั้งเหรียญเวลาพระไม่สวยจะคนละเรื่องเลย ถ้าลองเป็นอย่างนี้ ผมซื้อพี่20 ล้านเลย พี่ไม่ต้องมา800,000หรอกผมซื้อพี่20 ล้านแล้วจมูกโด่งๆให้เป็นกระไหลทองแต่พอมันสึกแล้วปุ๊บจบเลย สภาพแบบสึกๆเนี้ยผมไม่ค่อยตอนหลังไม่ค่อยเอาเลยขายยาก จะต้องสวยเลย สวยแพงมีคนซื้อไม่เหมือนกันนะพระที่ใช้ผ่านการใช้จนสึกกับพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้แล้วก็คมอันนี้ราคาต่างกันเยอะผมรู้แล้วผมเห็นแววตาพี่ผู้หญิงแล้วผมรู้เลยว่าคิดแพงแน่เลย